สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุภาพสตูดิโออยู่กับผมนนท์นะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กรุงเทพมหานครอีกแล้วนะฮะวันนี้เราก็จะมางาน มีตติ้งเดอะสกาแลนด์เด้อ นะครับก็ตอนนี้ผมก็รู้สึกง่วงมากเลยนะเพราะว่ายังไม่ได้นอนตอนนี้ก็ เกือบจะ 10 โมงแล้ว เหมือนในเพลงเลย
ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้า
โอเคตอนนี้ผมว่าผมต้องไปหาอะไรกินก่อนนะฮะ
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ต่อแถวเพื่อจะสแกน QR code นะฮะ จากนั้นทีมงานเขาก็จะให้ wristband มานะครับ เพื่อที่จะเข้างานนั่นเอง
คนธรรมดาอย่างฉันนั้นก็คงจะไม่สนใจเอาละเก็บใจไว้หน่อยมันจะเริ่มกัน เย่เย่เย่ เหมือนว่าฉันนั้นเคว้งคว้างลอยไปกับเสียงเพลงยังคงบรรเลงไม่มีวัน เลือนลาง เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ จะรักคือนักตลกเสียงดุยสักนิด ปาฏิหาริย์และดวงชะตาอาจทำให้เราไม่คาดคิดฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นดังฝันในวันความรักสักวันหนึ่งโจโจพอรักไม่ชอบเธอจริงทั้งใจมอบให้หมดทุกสิ่งหวังให้เธอเห็นเป็นอย่างยิ่งนะจ๊ะอายะใช่ใช่อายะ อายะ อายะรักที่มากมายอายะคุกไม่เสี่ยงทายอายะเดอะสกาจริง
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศถ่ายรูปกับแฟนคลับนะฮะของชาวเดอะสกานั่นเองครับ และนี่ก็คือแถวพี่บี้นะฮะยาวที่สุดเลยนะครับผม
แค่เพียงเธอยิ้มเธอยิ้มเท่านั้น The ska Lander